สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มิ้นจะพามาดูบอนสีนะคะ บอนสีตัวนี้ชื่อว่าช้างเผือกใบบัวนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบ ลักษณะใบของบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ ใบเขาจะออกเป็นใบกลมๆเหมือนใบบัวนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นกระดูกสีแดงนะคะ และก็รอบๆกระดูกก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูเลยนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้คือต้นเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นต้นใหญ่ใบจะใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามือเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้ ตัวนี้จะแตกกอดีนะคะ ตัวนี้จะแตกกอดีนะคะ ตัวนี้เลี้ยงได้ประมาณ ตัวนี้เลี้ยงได้ประมาณสองเดือน สองเดือนสามเดือนนะคะ ก็มีลูกแตกออกมาเยอะเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้จะมีลูก แต่ว่ายังไม่ได้แยกเลยนะคะ นี่จะเป็นลูกนะคะ ถ้าเขาโตนะคะ อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะคะ ถ้าเขาโตเขาจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ทุกคน อันนี้คือถ้าเขาโดนแดดนะคะ โดนแดดสีเขาจะสวยนะคะ ถ้าเขาไม่โดนแดดสีเขาจะออกซีดๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าต้องโดนแดดตอนเช้าไม่เกินสิบโมงนะคะ ถ้าหลังจากนั้นถ้าโดนแดดตอนเที่ยงบ่อยๆนะคะ ใบเขาจะไหม้นะคะ อันนี้ก็คือต้นใหญ่นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ใครที่อยากปลูก ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ แตกกอเร็วนะคะ มีลูกเร็วมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นต้นเล็ก ต้นเล็กก็ ต้นเล็กก็แตก แตกกอเหมือนกันนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดู ในกระถางนี้แตกประมาณ ห้าหกต้นนะคะ ตัวนี้ก้านจะเป็นสีดำนะคะ ก้านจะเป็นสีดำ เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายแตกกอเร็วนะคะ ตัวนี้ บอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ ใบจะกลม ใบจะกลมเหมือนใบบัวเลยค่ะ ตัวนี้เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำนะคะ เพราะสวยและก็เลี้ยงง่าย แตกกอเร็วนะคะ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พามาแนะนำแค่นี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็หามาปลูกกันได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ แนะนำเลยค่ะ เลี้ยงแล้วไม่ผิดหวังนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นรอบกระดูกนะคะ จะเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ